ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เมกุโระ สองห้าศูนย์ ซึ่งขณะนี้นิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ โดยมองว่าคาวาซากินั้นกำลังซุ่มพัฒนาเมกุโระ สองห้าศูนย์ เพื่อออกมาท้าชนกับ Honda ซี บี สามห้าศูนย์ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันในญี่ปุ่นนั่นก็คือ จี บี สามห้าศูนย์ ที่กำลังขายดิบขายดีเป็นอย่างมากในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ยังแมชชีนคาดว่ามันจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน เยน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท และคาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงเร็วๆนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นมีความคาดหมายว่ารถตัวจริงจะใช้เครื่องยนต์ของ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเมตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีราคาไม่แพง ต้นทุนสามารถควบคุมได้ แต่ถึงแม้จะวางราคาไว้ เจ็ดแสน เยน ก็ยังแพงกว่า Honda จี บี สามห้าศูนย์ ในญี่ปุ่น สำหรับชื่อรุ่นเมกุโระนั้น ความจริงแล้วมันคือชื่อยี่ห้อแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ยี่ห้อแรก ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เคยมีการเข้าไปลงทุนใน ฮาร์เลย์เดวิสัน ที่อเมริกา จนได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการออกแบบ รวมถึงเทคนิคของการผลิตต่างๆ จนสามารถนำมาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีของตัวเองได้ เปิดตัวรุ่นแรกเข้าสู่ตลาดญี่ปุ่น ด้วยรุ่น แซด เก้าสิบเจ็ด เครื่องยนต์ ห้าร้อย ซีซี จนถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมกุโระก็ประสบปัญหาด้านการเงิน เพราะว่าตอนนั้น Honda สามารถทำสินค้าได้ถูกกว่าเยอะ คาวาซากิได้เข้าไปช่วยเหลือด้านการเงิน และเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Kawasaki Meguro ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถัดมาอีก สอง ปีก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คาวาซากิก็เทคโอเวอร์ เมกุโระแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นคาวาซากิตั้งแต่นั้นมา สรุปก็คือว่าเมกุโระนั้นคือมอเตอร์ไซค์แบรนด์แรกของญี่ปุ่น ที่ภายหลังกลายมาเป็นคาวาซากิจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้นมากมายในญี่ปุ่น นับร้อยแบรนด์ ย้ำนะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์เป็นร้อยแบรนด์ในญี่ปุ่น ภายหลังการแข่งขันที่ดุเดือด ปลาใหญ่กินปลาเล็ก จนสุดท้ายก็เหลือเพียง สี่ แบรนด์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี การกลับมาของเมกุโระนั้นเกิดขึ้นในช่วงปลายปี คศ สองพันยี่สิบ หรือปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาวาซากิได้เปิดตัวเมกุโระ เค สาม หรือ เค ทรี โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์สองสูบเรียงของรุ่น ดับเบิลยู แปดร้อย หรือ ดับเบิลยู แปดร้อย มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาและสร้างชื่อแบรนด์เมกุโระกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันคือประวัติศาสตร์ที่สำคัญของญี่ปุ่น เพียงแต่ว่ามันขาดหายไปช่วงเวลาหนึ่ง วันนี้มันจะกลับมาอีกครั้ง หลังจากเมกุโระ เค ทรี ได้เปิดตัวไปก่อนหน้าเป็นเวลา สาม ปี มาดูกันครับว่าเมกุโระ สองห้าศูนย์ จะเป็นจริงหรือไม่ นิตยสารยังแมชชีนได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่ามันยังไม่เต็มร้อย โอกาสที่มันจะไม่มาก็ยังมีอยู่ สำคัญที่สุดก็คือ ถ้ามันมาแล้วขอราคางามๆ อย่าแพงจนเกินไป จนคนไทยไม่สามารถจับต้องได้ ถ้าเมกุโระ สองห้าศูนย์ ราคาในเมืองไทยไม่ถึง สองแสน บาท โอกาสกลับมาสร้างชื่ออีกครั้งหนึ่งของคาวาซากิในเมืองไทยก็ยังพอมีอยู่ ถ้าสามารถวางราคาไว้ระหว่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้วก็ ยังพอมีโอกาสครับ โชว์รูมของคาวาซากิที่เงียบเหงาจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร มันจะมาจริงหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม